มาครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันครับผมวันนี้พร้อมจำหน่ายแล้วครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยก็ ประมาณนี้ครับผม รถ เดี๋ยวเรามาชมกันครับผมคันนี้ก็ เดิมๆครับเดิมดีอยู่ครับ ก็ดูคอม้านะครับคอม้านี่ก็เดิมๆเลยนะครับของคู่ตัวเลยนะครับ พวงมาลัยแน่นนะครับลูกหมากแน่นนะครับคันนี้ ปล่อยมือขับได้เลยครับปล่อยมือขับได้เลยครับบนหลังถนนนะครับคันนี้ระบบไฟเราทำให้ใหม่หมดเลยนะหลังคาบังโคลนนี่เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ คันนี้มีเวทมานะครับเวทมา2ก้อนครับยางหลังนะครับเป็นของไฟโตนนะขอบ30ดอกก็ยังเหลือๆอยู่นะครับพอตะกุยดินได้สัก2 ปี 3 ปีครับ ดูชุดท้ายครับ ชุดท้ายก็เดิมๆครับไม่หอนไม่ดังนะครับ เป็นสีเดิมๆของรถเขามาแบบนี้เลยนะครับไม่ได้แต่งเติมไม่ได้เพิ่มอะไรเลยครับ ไฟท้ายอะไรเนี่ยติดครบนะครับไฟส่องสว่างไฟเลี้ยว ดูสีเนื้อสีตัวครับ นี่ประมาณนี้ครับ ก็เกียร์แน่นๆนะครับ คันนี้จะเป็น ท้ายนะครับคันนี้ท้ายก็เป็น D4 นะครับ D4NN นะครับผมก็ไม่รู้นะครับบางคนก็เรียกรุ่นอะไรบางคนก็เรียกไม่เหมือนกันนะครับ คันนี้เกียร์ D2 นะครับเครื่อง D4 T5 ครับ ก็ประมาณนี้เลยครับหลังคาจัดให้ใหม่ ท่อเดิมๆ ครับเสียงนุ่มๆ เสียงเครื่องแกร่งๆไฟหน้าติดครบนะ เดี๋ยวจะพาไปดูระบบไฟกันครับผม กุญแจนะครับดูกุญแจนะทีเด็ดเลยครับกุญแจเดิมครับฟอร์ดนี่ ครับ โหไฟเลี้ยวแจ่มมาก ด้านโน้นครับ แจ่มๆนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะติดครบ มา เดี๋ยวดูระบบไฟหน้านะครับไฟหน้าบิดที่ตัวนี้นะครับแก๊กแรกจะเป็นไฟหรี่นะครับ แก๊กสองจะเป็นไฟต่ำแก๊กสามไฟสูงนี่ ใช้ได้หมดนะครับนี่ไฟส่องสว่างหลังครับโห สว่างจ้าซะเหลือเกิน นี่ จัดให้เนียนๆแบบนี้เลยครับ สำหรับคนที่ชอบรถเดิมๆนะครับสไตล์ประมาณนี้นะครับสเปคนี้นะครับคนที่ชอบรถเดิมๆสเปคนี้นะครับ นี่ ไฟหน้านะครับ แจมๆ คันหน้าเป็นคอม้านะครับชุดใบมีดเป็นของ CMT นะครับ CMT สีก็จะเก่าๆประมาณนี้นะครับ สีก็จะเก่าหน่อยนะ ประมาณนี้เลย นะครับ ท่านใดที่ชอบสภาพแบบนี้หรือรับสภาพแบบนี้ได้นะครับผม ก็ลองเข้ามาดูมาชมได้ที่บ้านเขาสำยอดอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับ 0615217499 063 023 3690 ครับผมฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เครื่องฟิตๆครับสตาร์ทติดง่าย แน่นๆ เดี๋ยวมาดูกัน เครื่องฟิตๆเลยครับผม ประมาณนี้เลยครับผมประมาณนี้เลย 275,000 บาทครับ 275,000 บาทนะครับผม เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับรถคันนี้จดทะเบียนปี 56 ครับ จดทะเบียนปี 56 ก็ลองเข้ามาดูมาชมครับ มาทดลองขับได้ครับผม ไม่ดังไม่หอนนะครับ แน่นๆครับ เครื่องเกียร์ท้ายนางฟ้าครับผม ก็ฝากติดตามด้วยครับผมจี๊ดจ๊าดรถจ๊าบครับ